ดวงตะวันผันผินจะสิ้นแสง ความร้อนแรงก็ลดพยศถอย แสงสว่างพรางมัวทั่วดงดอย ความมืดค่อยถอยนับดับตะวัน เปรียบชีวิตเราหนอนั้นก็บ่าย จะอยู่ได้ไม่นานก็ผ่านผัน ถึงเวลาก็ลับดับเช่นกัน ที่ต่างนั้นดีชั่วมิดับไป ครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่มาของบทสวดมนต์แบบเจ็ดตำนานกับแบบสิบสองตำนาน ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนั้นผมอยากขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ โดยปกติทั่วไปแล้วในสังคมไทยของเราก็มักจะทำบุญโดยนิมนต์พระสงฆ์มาสวดสาธยายบทพระพุทธมนต์ในพิธีมงคลหรือว่าพิธีที่จัดขึ้นเพื่อความสุขความเจริญ ซึ่งจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตในวาระต่างๆ บทสวดมนต์ที่นำมาใช้ในพิธีมักจะเรียกรวมกันว่า พิธีเจริญพระพุทธมนต์ คำว่าพระพุทธมนต์จะหมายถึงพระพุทธพจน์ หรือว่าคำพูดคำสั่งสอน รวมถึงพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ปรากฏในพระไตรปิฎก หรือแม้แต่คำที่แต่งขึ้นมาในภายหลัง เช่นบทพาหุง โดยถือกันว่าพระพุทธมนต์จะเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ สามารถปัดป้องอันตรายได้ บางที่จึงเรียกว่าพระปริตร คำว่าปริตรมีความหมายว่าคุ้มครองรักษาหรือว่าเป็นเครื่องป้องกันภัยครับ ซึ่งบทสวดมนต์ที่เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ จะมีอยู่เจ็ดบทครับ หรือว่าบทสวดแบบเจ็ดตำนาน การสวดพระปริตรหรือว่าการสวดมนต์เจ็ดตำนาน เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศศรีลังกาครับ เกิดขึ้นในช่วงพอศห้าร้อย ด้วยความที่ว่าประชาชนที่นับถือพุทธศาสนาในขณะนั้น มีความต้องการให้พระสงฆ์ช่วยเหลือตนให้เกิดความสิริมงคล และป้องกันภัยพยันตรายต่างๆ ด้วยการสวดมนต์และคาถาตามแบบพราหมณ์ ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นผู้ทรงเวท เมื่อท่องมนต์สาธยายแล้วจะเกิดสิริมงคล และป้องกันพยันตรายต่างๆได้ ด้วยเหตุนี้พระสงฆ์ศรีลังกาจึงได้คิดวิธีสวดพระปริตรขึ้น โดยเลือกเอาพระสูตรหรือว่าคาถาที่สรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณและพระสังฆคุณ อันเกิดขึ้นเนื่องด้วยเหตุการณ์ต่างๆ มาสวดเป็นมนต์ โดยการสวดครั้งแรกๆเกิดขึ้นกับเหตุที่ไปสวดครับ เช่นไปสวดพิธีมงคลก็จะใช้มังคลสูตรในการสวด สวดให้คนเจ็บคนป่วยฟังก็จะใช้โพชฌงคสูตรครับ ต่อมาก็เกิดความนิยมมากขึ้น ทำให้มีการคิดค้นบทสวดต่างๆมาสวดเป็นพระปริตรมากขึ้นตามลำดับครับ ด้วยความที่บทสวดมีหลากหลายขึ้น ทำให้การสวดหนึ่งงานก็จะมีการสวดที่แตกต่างกันไปแล้วแต่สำนักหรือว่าแล้วแต่วัดครับ ประชาชนที่นิมนต์พระมาจากวัดที่ต่างกัน ก็จะได้ยินบทสวดที่ต่างกัน เมื่อพระเจ้าแผ่นดินของประเทศศรีลังกาได้ทราบปัญหานี้แล้วก็เลยรับสั่งให้คณะสงฆ์ปรับปรุงพระสูตรใหม่ และคาถาที่ใช้สวดพระปริตรขึ้นมาใหม่ ให้เหมาะกับเหตุการณ์ให้เหมาะกับปัจจัย และเพื่อใช้ในพระราชพิธีหลวงด้วยครับ โดยมีการเพิ่มพระสูตรและคาถาให้มากขึ้น และจัดให้มีรูปแบบและแบบแผนเป็นอย่างเดียวกัน และถูกเรียกว่าราชปริตร แปลว่า มนต์คุ้มครองพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อมีแบบแผนพระสูตรที่ชัดเจน ประชาชนก็นิยมให้สวดตามแบบแผนที่พระราชากำหนด จึงเกิดเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาครับ ส่วนประเทศไทยของเราก็รับเอาพระพุทธศาสนาจากประเทศศรีลังกา ทำให้รูปแบบการสวดมนต์หรือว่าแบบแผนการสวดมนต์ก็จะคล้ายคลึงกันครับ แต่ด้วยการสวดมนต์แบบราชปริตรนั้น กินเวลาที่ยาวนาน ซึ่งเหมาะกับงานหลวงหรือว่าพระราชพิธีที่ต้องการให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองหรือว่าแก่พระนคร ภายหลังจึงมีการย่อบทสวดบางบทสวดหรือว่าตัดบทสวดบางส่วนออกเพื่อให้มันสั้นลง ให้เหมาะสำหรับประชาชนทั่วไป จึงกลายมาเป็นบทสวดทั้งสองตำนานครับ อย่างแรกก็คือจุลปริตรหรือว่าบทสวดแบบเจ็ดตำนาน จะเหมาะสำหรับประชาชนทั่วไป เพราะบทสวดมีความกระชับไม่ยาวยืดเยื้อ อย่างที่สองก็คือมหาปริตรหรือว่าบทสวดแบบสิบสองตำนานครับ บทสวดแบบสิบสองตำนานก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกห้าบทสวดครับต่อจากแบบเจ็ดตำนาน และมีความเชื่อกันว่าในครั้งโบราณนั้น บทสวดแบบเจ็ดตำนานเป็นบทสวดที่เกิดขึ้นมาก่อน และเป็นที่นิยมมากกว่าบทสวดสิบสองตำนานครับ สำหรับพระสูตรที่ใช้สวดแบบเจ็ดตำนานและแบบสิบสองตำนานจะมีดังนี้ครับ หนึ่ง มังคลสูตรจะเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเหตุที่จะทำให้เกิดสิริมงคลครับ สอง รัตนสูตรว่าด้วยรัตนะทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ สวดเพื่อปัดป้องภัยอันตรายให้หมดไป สาม กรณียเมตตาสูตร ว่าด้วยการเจริญเมตตาไปไหนมาไหนให้คนเทวดารักใคร่เมตตาครับ สี่ ขันธปริตร จะเป็นบทสวดที่ว่าด้วยพระพุทธมนต์สำหรับป้องกันสัตว์ร้าย สัตว์ที่มีพิษครับ ห้า โมรปริต จะเป็นคาถาเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้า เสวยพระชาติเป็นพญานกยูง ได้เจริญพุทธมนต์บทนี้เป็นประจำ ว่ากันว่ามีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งมวลครับ แม้แต่ศัตรูจะมุ่งทำร้ายก็ไม่สำเร็จ หก ทชัคคสูตร จะเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยการเคารพธง และการรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ทำให้หายหวาดกลัวครับ เจ็ด อาตานาติยปริต เชื่อว่าเป็นบทสวดที่ท้าวจตุโลกบาลนำมาถวายพระพุทธองค์ ให้พระภิกษุภาวนาเพื่อมิให้ลูกน้องบางเหล่าที่เกเรที่ไม่นับถือพระสงฆ์ของท้าวจตุโลกบาลมารบกวนพระสงฆ์ในการปฏิบัติ เชื่อกันว่าป้องกันอุบัติเหตุและอันตรายทั้งปวงได้ครับ แปด วัตตกปริต เป็นปริตที่กล่าวถึงคุณของศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ และสัจจะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต และน้อมเอาพระพุทธคุณดังกล่าวมาเป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงครับ เก้า อังคุลิมาลปริต เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยพระองคุลิมานตั้งสัจจะ จะช่วยหญิงข้างครรภ์ที่วิ่งหนีท่าน ให้คลอดลูกได้โดยง่าย เหมาะสำหรับใช้ในงานพิธีมงคล สิบ โพชฌงคปริต ถือเป็นบทสวดมนต์ที่ใช้สำหรับป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ หรือแม้แต่สวดให้คนป่วยได้ฟังครับ บทสวดมนต์บทนี้มีตำนานมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะนำเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน บทที่สิบเอ็ด อภัยปริต เป็นบทสวดมนต์ที่ให้พ้นจากภัยพิบัติและไม่ฝันร้าย สิบสอง ชยปริต เป็นบทสวดมนต์ที่เชื่อว่าเมื่อสวดแล้วจะทำให้มีสุขภาพดีอายุยืน และพ้นจากอุปสรรคทั้งปวงครับ การสวดมนต์แบบเจ็ดตำนานหรือว่าจุลปริต จะใช้พระสูตรในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด การสวดมนต์แบบสิบสองตำนานหรือว่ามหาปริต จะสวดตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อสิบสองครับ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องของที่มาของบทสวดมนต์แบบเจ็ดตำนานกับแบบสิบสองตำนาน หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจในตอนที่ฟังพระท่านสวดมนต์ และท้ายที่สุดนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ